มาสูงค่ะพี่น้องประเทศอะไรทุกกันในวันที่หกเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองพันยี่สิบสามค่ะ ทบ เอฟ ซี ผู้ปันแหงดังของเสียนไป ลอยจ้างมือใหญ่ เย่าก็ตั้งของ YouTube กว่าจอมกัน เฮาค่ะ มาอุกันหลายข่าวเมื่อในพี่น้องปันแหงอะไรเสียงก็ไปลองว่าหอดถึงมาดังต่างยาน อ่ำถึงอำนั้นมือว่า ก่อนจำใจเจ้าซึกสู้ อ่ำนั้นก็ผู้ค้านปากสุนโต ออกมายอมหับ ลาดว่า เป็นอันเตะแลที่ใจอยู่กุ้ย กุ้ยกาอันว่ามาในมันมีลองมีตัง ย้อนโกก้างขิด หน้าที่ของปาดีเมอสูงสิ่งใด ย้อน ที เอ็น แอล เอ นั่น อ่ำทอมคอสั่งวานให้อ่ำสร้างกินวานให้ แล่ จังไล่ ห้องเอาว่ามาละเมอ อันนี้ก็ปึงหนึ่ง ปีดองหูปัญญาทั้งหลาย ปองว่ามันเป็นลองเตี้ย ใต้อ่อนเมืองลอยคอในพี่ดอค่ะก็ได้ฮู้ลีว่า เป็นอันอยู่จอมเจ้าสู้กว่าจอมเจ้าสู้ ย่าก็เป็นคน โคตรสวนบันเจ้าสู้สิมกา เป็นคนเลี้ยงข้าวหมูบันเจ้าสู้ ปองว่าไหวข้าวหมู พอจะสู้เดี๋ยวออกข้าวตั้งหิมหอมปลีจื้อนั่นนี่ก็เอาไต้อ่อนจอมเยี่ยก็อย่าง เพราะเป็นเช่นนั้นคู่ลอง จุ่มยิบกองวานให้ดีที่สุดปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย อันในเฮาคาตื่นติเลหันว่า ปาดีเมื่อสูงสิ่งใดตั้งใจห้องว่าสิเลมาเกลีเดียว เจอไหน เฮ็ดสาไลโคเขียวเนี่ยมีน้ำกัดตาดีเกลีทางกุยห้า อำฮัดตึกโกก้างอำฮัดแข็งคอต่อซึกเขียนไอ้เขาเนี่ยอันนี้แน่นอนยาวก็เตียดโตหลีปีน้องหูปันแหงทั้งหลาย ลาดซีซีก็ปองว่าอำฮัดนั่นเดียว มันเป็นจังนั้นเอาไว้ เมื่อว่าใต้เมืองเลยขอในพี่น้องทั้งหลาย อยู่ย้ำว่ากูก็ว่าตื่นที่แลหันกันว่า มันใจออกมาลาดว่าปีนลองตี แลที่จะมันเมียนอยู่ ปีกสมาคนเมืองขี่เมืองไทยและเมืองใต้หลายหลายก็ อ่ำหันหลีเนี่ยอยู่ดีแต่เมื่อไรคอก็อ่ำหันหลีที่ว่ามาดัง ต่างยานเมืองหยอ เจใน อ่ำพ้องหรือไร ลองว่า มีหมังจุม เมื่อหนังกูกะเมื่อหนังเทียนอีเขา เข้ามาในหน้าที่ของปาตีเมือสูงจึงได้ตับสิ่งจึงได้ เฮาเปลี่ยนป้องจู้หนังกัน ลาดกันอำไล กอบในเล่หูนาตับป้องจู้ในจังไรเอาตื้อดังสิได้แต่มาเกลิดปัญหาในเออ ปอเฮาไลยินเจียงนั้นปีนอหูปัญญานั้นไหล เฮาคาก็ตีได้หันว่า ปาตีมือสูงจึงได้ทับสิ่งจึงได้นั่นอ่ำมีอาณาอ้อจ่าอีสัง อ่ำฮัดแข็งคออ่ำฮัดต่อสู้จุ่มไหลเผยหรือสีกวนในขึ้นเจ้าเก่า อ่ำฮัดลาดว่าตั้งย่านในเป็นนาตีเปลี่ยนนาตีซ่อนเลยจึงนั้น เออหลีอามทวนเหมือนกัน
หมายสูงพี่น้องคนเมืองสันในสนใจค่ะผู้สาวคุณค่ะเนาะหมายสูงในยามกลางนาลาค่ะเนาะ ขยำแปดโมงไปสามสิบมินิกันเนาะ พี่น้องค่ะก็ที่เหตุการณ์ที่งานกันนะค่ะเนาะมาทางเมืองใต้ก็ดีทางเมืองไทยก็ดีดีกว่าการกว่างานกันนะค่ะเนาะ ไปกล่าวว่า เขาของมี อ่าลองไข่พี่น้องค่ะอีกหนึ่งค่ะนะ ลองไข่ไข่ลัดตัวพี่น้องค่ะอีกหนึ่งนะครับเนาะ เมื่อเดี๋ยวในในถึงจุดของลองด้างซึก ยู ยู เอส เอ ติดคำมาตั้งตัวคง มามีดังปดปดเมืองหยอใน พี่น้องทางเมืองไทยเขาอ่อนกันล่าอ่อนกันว่าอ่อนกันเซ่เนาะ ลองตีตั้งซึกอยู่ เอส เอ เขามาตั้งตัวโค้งในเนี่ย เขาหันดีห้ามหันดีห้าเนี่ย ปล่อยหันดีได้ก็หันดีกับ พอมาในเมืองหยอนั่นนะ ก็สั่งละเนี่ยถึง มันมีสองเมลกันเนี่ย ก็แปลว่าน้ำเมืองใต้ปอทองใน ซึกเทียนเอเนี่ยก็ ควักนาตีเข้ากับเนื้อตั้งยานติดควักนาตีเข้าเนื้อนาตีโคเขียวติด เยอะกว่าปาดังซึกเกากั้ง เอ็ม เอ็น ที เอ เอ ก็ควักนาซึกควักนาตีเข้ากับเนื้อนาตีของ ปาฏิหมอสูงสุดได้ติ๊ก อันนี้กันนะ เยอะกว่านัดไหลปอกไหลกั้งก็อ่ำถ่อมกัน อ่าอ่ำถ่อมกันอ่ำเอาก้อมกันนั่นแหละเนาะเป็นมหาเมฆกับเซต้าก็ เขาโฮมกันนะโฮมกันมาบ่ยังพอกตึกมันไว้กันนะป้อมโหลดตึกมันก็ห้อนังกันก็หิมกันนั่นน่ะมันเป็นจังไหนไว้ เออก็เปอร์เซ็นต์มันมาได้เลยถึง ก็ตัวบางกลุ่มในใน เอฟ พี เอ็น ซี ในในในอุปกันก็ไหลปอกไหลกำป้าลองปัญหาในซึกลอยเขียนเอเขาป่นแปมาเนานาลิน อ่าป่นแปนเข้ามาเหยียบย่ำเข้ามาเนานาทีของปาฏิหมอสูงได้นั่นก็เขาอุปกันเนื้อซุ้มปากกลุ่ม เอฟ พี เอ็น ซี อยู่เพื่อแก้ไขปัญหา
พี่น้องค่ะได้ยิน เยาว่า เฮาเป็นตะป้องจู้หนังกันก็อ่ำมีลองยุ่งยำเดือกันอ่ำมีลองนับทีกันและอ่ำถ่องความกัน หน้าที่ปาดีเมอสูงสิ่งได้ทับสิ่งได้ตั้งย่านในก็เจรเขาก็หิบเข้ามาหมีบเข้ามาลัดกันหลายปอกลัดกันหลายกำย่อ เขาอำทอมเขาเหมา ก็ไหนเลย อันว่าคำคงมาในก็ป้อเอาซื่อๆหลักเตียกเลี้ยงก็ปอมาตาดิมาลึบ ให้โก้ก้างเยอะก็ให้ซึกลอยเขาจะในถอยหลัง มาเอาห่มลมต้มปัน ปาดีเมื่อสูงสิ่งใดดับสิ่งสิ่งใด เฮาข้าขวดพอดดับป้องจูแน่ เฮาโฮมกันสิได้ตึกมา ไต้หวันลาจึงนั้น โฮมกันสิได้ตึกมาในมือเหลอ กว่ากันโตมาได้เฮาขาหันกุ้ยกาโฮมกันสิได้ยื้อมันใน ตองวันอยู่ห้า ตองเลือนอยู่ห้าตองปีอยู่ห้า เย่าก็มือเหลอ เป็นผู้คานปากจำตัวเจ้าซึกสู่วานไทยดีๆอันลาดมาเขาอยู่ในวันไทยเขาก็ได้ผู้ลองปฏิเมื่อสูงจึงได้แล ซึกป้องจู่เขาอำเมียนกันสารคาโตกันอำนั้นก็ อาณาอ้อจ่า พี่น้องว่าปางสร้างออกข้าวตั้งเสียหอดมาเมืองโยต่างยานสิไหน ผู้ลองเสดมาลาด ลาดเย่าหลีตกใจ ปองว่าปฏิเมื่อสูงจึงได้เฮาคานั่นอมีอาณาอ้อจ่า อามีมากองนาดียื้อเทียนมีมากองนาดียื้อโกกะ ถอยเอาถอยเทียงถอยถอยหาว่าใครเฮียงป้อไรข้องเอา ปีว่าเขาข้ามโค้งสิได้มาเกลิบปวงกลาง ปองจู่หนังกันจื้อใน ปีดอกทั้งหลาย เออลีอามไว้ เฮาคงกันตึกมานกุยซ้ำลัดจึงนั้น อันโฮมกันตึกมานเฮาคาก็หัน กุ้ยกาอันหิมกันสิได้ย้อนข่าวสารคนเมืองได้นำเก็บซึก ก็หันนาตี ก็เหมือนกัน ป้อเป็นของเสียวคือจึงได้ดับซึ่งจึงได้ได้หือดีเลยแหละครับเป็นกี้เป็นมังกำเดียวเออปีนอทั้งหลาย เออต้าตึกต้าเตียง เมียนเหียเนี่ยหาลำหาตึกเอ มากวางห้าก็มีรู้เจ้านั้นก็ตีมีมาเออ ป้อเป็นเขียนอีเขาได้เป็นเหยียบย่ำเอาหัวใจเขาจึงอยู่ในเขาก็ หัดตักเสียงหัดถิ่น กุ้ยอย่าไปลืมว่า ว่าคามตะวุนเกียงห้าหดถึงมาเมืองหยอต่างยาน เขาได้มาหลายวันขนาด ผิดหมอกมาห้าปังมาห้าเนี่ยอันนี้ใครถามถึงปริมาณสูงจึงได้เนี่ย อันนั้นก็จ้างมาฮะ เออ มาลืบเทียนเอ มาเกลิดลองกูกัง ปอเยาก็ดีมือขึ้นอยู่ห้า อามนั้นก็เดียวเอ็นเฮียงจะในเสด็จมาดังปางหลงไล่ค่ะทุ่งเยืองเมืองลาง เมืองกึ่งจะใน อันไหน มีคออะไรใจจึงหือคอมักมันจึงหืออุบกันจึงหือมาเกลิดปัน อยู่เดียนี่สูเจ้าเป็นหูนา เอฟ พี เอ็น ซี ซี ยิบกำงำไว้เจ็ดจุง พอสุมาเกลิดลูกจุ้มจะได้เย่ายาวสิปอกมือขึ้นอะไรอุบกันไรอยู่ห้าอุบกันเย่าเขี่ขานี่จึงหือล่ะ ปีนออะไร อันเฮาขาหลีใกล้หานเนี่ยได้เปิ้นไม้เอาเปิ้นลาลีมือนั่นเนี่ย พอเปิ้นไม้เอามือใต้ก็มเสื้อ คนเมืองอตุกขาขานใจ อยากผึดกินเก็บจึงนั้นเฮาขาหัน อ่านใจปอกเหลียวหลายปอกหลายกำเยอะก็หลายป่าน ข้าวสารคนเมืองใต้เลยหาเล่งหาเล่งจุ่มยิบกองกลางกุงโงในกลางกลางจื้อไหน อ่ำตายมันควันพันเต้มไปดีกว่าทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายไล่เขาเฮียดเอาไว้ ป้อเขาหนังกันหิมตีลินกันนะป้อเขาหนังกันหิมอานากันนะป้อเขาหนังกัน มีหมาหน้า ใครเข่งท่ากันขึ้นน่ะ ว่าห้องเอาเปิ้นมาเกลีเด้อเนี่ย ก่อนมาเกลีนั่น มันมีน้ำใจหลีงามจึงหือเสมาเกลี อะไรวางให้หลุไรวุ่น เปิ้นมาอย่างเราเมื่อดีมือ เปิ้นมาอย่างเราเลยเลี้ยงเขาเปิ้นห้า จุ่มยิบกว่ากลางในเมืองใต้จะไหน หนึ่งน้ำใต้หนึ่งผางอ่ะ ข้าวสารตัวเก่ากวนเมืองแต่ได้กินได้อ่ำมียาวเนี่ยตีได้เลี้ยงสู่ที่เดียวเพราะเอามาได้ที่ก่อนหนาได้ที่เดียว ปีนอกอะไร อันมาต่อแต่ใครนี้พี่น้องเฮาคาในเนี่ย ลองอ่อนๆของปาดิเมอร์สูงจึงได้ ลองอ่อนๆของตับซึกวันให้ วันเมื่อไรได้มันแน่นอนเยอะก็ เตียบเลี้ยงที่สุด อำฮัดตึก อำฮัดยื้ออำฮัดเกียรติขีนาตีซ่อนนาลินซ่อน เทียไรแลกูก้างอันป่นเปลี่ยนมาเมืองโยต่างยา มาตักเสียงฮัดเถียง วันให้ยอมหับว่าเอาว่าสิเลมาเกลิปัน ไล่ห้ามไล่ห้าในเขายังใบปืนเผาออกมา เลอเส กวนนั้นจำใจจำตัว อ่านเมืองไทยหอโคสุผู้คานปากสุนตูของเจ้าซึกสู้เฮาข่าผู้ลองในเสด็จมาลาดว่า อันว่ามาตีตั้งยาในเก่าขามหันหลีเนี่ยได้อ่อนลาจึง เวกามันมีลองมีตังเออโกก้างก็หีบเข้ามาเนื้อนาตีของโคเขียวเทียนเอเขาก็ หีบเข้ามาเนื้อนาตีของโคเขียวเออ เฮาเป็นอวยหลีกันย่อมถ่อมกันเนอ จังไรว่าห้องเอาว่าสิได้มาเกียรีเดอร์ ลับลับลึกลึกข้อความเป็นจังไดปีนอทั้งหลาย บอกว่าเมียน่ะเอาจากหังเฮ็ดสั่งไรนั่นน่ะโคเขียว กลมต่อกูจุ้มน้อมต่อกูจุ้มป้อเป็นของเสียวขึ้นถึงได้เลยเอาเปลี่ยนเอาตายเออ ปัญหาเปียสนาสุนโตโคเขียวดีตั้งยันการอันกุยแก้ลิดำไรว่าเลยห้องว่ามาใน ปอเสียนไปเมืองนี่ลาดว่า โคเขียวเฮาคาในน้ำมันไข่ นาสีเตียนบุษลาย เพราะลาเจ้านั้นสำนีพิจใจอ่ะ เออในก็ตรงทักพี่น้องคณะคอที่หนึ่งนะใน สืบเสียแล้วครับเรื่องข้อที่สอง เฮาคามาอุกันลอง อวตาความลาดของเจ้าขุนสาลาดว่าสังใต้เฮาคาฮัดหานสิเลฮัดตาย สองแสนก็ป้อไหนเมื่อวันตั้งในใต้ไลฟรีดอมหลอนเลี้ยวก้อนขอมเหมือนเปื้อนในกำผาลูกขุนมุน อันคุณสาลาดนั่นในเมียนะ อันคุณสาลาดนั่นในเจอ กวนเท่าเฮากวนเก๋เฮา เจ้าผ้าเฮาอ่ำมีน้ำกัด อ่ำควันตุมอ่ำฮัด เข่งด้าต่อสู้ตึกดอ จุนลิบจุนตายสิได้เอามึง สามสิว่าใต้เฮาคาปานนั่นยอมตาย หนึ่งแสนก็ห้าสองแสนก็ห้าเหมือนหนังเจ้าผ้าคุณสาวะ เมื่อได้เฮาคาก็ขึ้นเยอะเมื่อสูงมีหงเห็นจันจอมเปลี่ยนบ้านเมืองอันคือเฮืองไว้ ปอคาเตียกหนึ่ง เงาลายสิกัมพา ปอกสองในปีนอทั้งหลาย หนึ่งก็แบบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันสุกสักมา อันเป็นสิกัมพาลงในห้า ดังตับสิของเยอรมนีตายกว่าหลายล้าน ตายกว่าหลายสิบล้าน เปิ้นยอมตายอ่ะ อ่าลูกน้องของอดอล์ฟฮิตเลอร์ อันเกาค่าเฮ็ดในตาเมืองเยอรมนีเออ เพอตายมีสังเพียนลิ้นหรือไรมีไหม เพียนลิ้นเกิดเท่าป้อห้อมขีพอดีขีวันมื้อนี้ ก็ไม่สตาลินอันเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตเมื่อนั้นอำไลห้องรัสเซียปีนอนทั้งหลาย ย้อนมันโหมตุมกันหลายๆเมือง เฮาคาห้องว่าโซเวียต เขาตายหลายสิบล้านนะ ซึกรัสเซียป่านนั้น พี่น้องเขาข่าววนเลย เขไว้เพียงลิ้นตายเพียงตายก็เกิด เมืองเบือนในเฮ็ดสังเลยคือเบือนอำเหิด เฮ็ดสังเลยคือเบือนอำผานเฮ็ดสังเลยคือเบือนอำยานเฮ็ดสังเลยเบือนมีเพียงลิ้น เกิดเนื้อเพียงลิ้นก็ตายเนื้อเพียงลิ้นอันไหนกึ่งงามในกึ่งตาน เปิ้นตายหลายสิบล้านฮะ ซาสามสิบล้านห้าเนี่ยพี่น้องค่ะได้มีน้ำกัดเสเลยลัวลิกเสเลยดีคู่ปืนดี แก่ปานตาย หลายเสียงจงถึงล้านห้า อันนี้ก็ดีคู่ดีอเมริกันญี่ปุ่นตึกกันในปางหลาย เพอฮาเบอร์ เจอในเนี่ยตายก็คือกูก็ก็ได้คู่ดีว่าโฮมกันเนี่ย หลายละ คือเปืนได้ฮัดตึกฮัดตายฮัดเกียดขี เจอเปิดคือมันเอาไว้ เฮาสามารถอุกันว่าคือได้เฮาในแก่คือได้เฮาในฮัดหาน่ะคือฮัดคือหาน่ะ คือหังฮัดหาน่ะ ฮัดตายฮะหูเสียนหูล้านหูหมื่นมันสิได้เกียรติขีวันมึง ปอเฮาคามาด้วยลองฮัดหานไต้ได้นี่ผิดพอยนึงเปิ้นก็มี อะไรมันก็ได้ยอมรับมันก็ได้ยอมรับ ไต้เหียงหนึ่งก็ไปเปียงกะลาก็เหลียวน้ำกัด ยานสู่ผู้เขียนย่าเก้าเต่าเมืองเออกะลาเขาในเอาหมากควาย จับเอวลีๆงามๆไปเขาว่าแล้ววงกลางมัน มีพหมากเปียกย่อมตายอย่างนั้นฮัดอ่ะ ไต้หูหมื่นหูเสียนมันตื้นอำฮัด ก็ในปีน้องทั้งหลายเจอฮักจื้อจัดลองหู้ การบ้านการเมือง แลนไข่แก่ขีจื้อจัดนั่นเนี่ย จันจะในไต้เฮาไปเปียงเบิ่นไหล มีอยู่มันเปียงเบิ่นกัน เฮาขาดตื้นหันเป็นจังนะ กุริยา อันเฮาเขาว่า กุริยาจานเนี่ยกุริยาของ แห่ปันกันทวนเย้ากุริยาจานดิโมคราซี กุริยาของนั่นมีเขรัสเซียปันเฮียงไหม กุริยาของเอาเฮียงซึกสิได้ปัดตึกแก้วบันกำหนึ่งก็ ซิมเลยโซเนี่ยเป็นเมืองหลวงของกุริยาจาน สองพี่น้องแห่ปันกันตายก็คือนี่เขายอมตายอ่ะกุยก็อย่าให้ซุ่มเพียนลิ้น กวนซุ่มเพียนลิ้นนั่นนี่มันเป็นกวนจันเลยเนี่ยเฮาข้าก็ตื้นดีหูอยู่เดียว เพียนลิ้นเมียกุยก็ยอมเกียดขี้กุยก็ยอมซุ่มสิได้ไป เออพี่น้องผู้บันเทิงทั้งหลาย ในกำผาในปืนขี้ไว้คือปืนในปืนยอมตายกัน พี่น้องข้าวดีหู เจงไคเชกเนี่ยอันเป็นประธานาธิบดีอันเป็นจอมจริงของเมืองขี่เมาเจตุ้งเนี่ยที่เรียกว่าเป็นกวนไห้สิได้ลุกขึ้นไว้มือวันนั้น อันเป็นอาจุยาไว้เป็นเจียงไคเชก เขาหลังกันตึกกันเขาหลังกันยื้อกันเขายอมตายกันหรือ เฮ็ดสังเลเฮาสัมมาลาว่าคือได้หัดหานคือได้หัดหาน หัดหานอยู่เมืองเมืองห้า หัดหานอยู่เมืองขี่ห้าเมืองไทยห้าเมืองอเมริกันห้า คือได้หัดตายหูเสียนสองเสียนมันเหมือนหนังคือเปิ้นสิได้เกียรติขี่วานเมืองเงอนี่มีอยู่ฮะ หัดหานในหัดจึงหือฮะ ปีนอทั้งหลาย เอออันนี้นี่ได้ใจไว้ก็มาเตียกนึงว่าเมืองมันเป็นจังหือเมืองเฮาเป็นจังหือมันเปิงกันต่านไหลน้ำใจฮักจื้อจะได้ลองหัดหา เจ้าคุณสานั่น ย้อนป่านนั่นได้มีดังหูได้มีป้ายว่นมีหมอโอร่างการเมืองแลอ่ำหูดันลอกเลียนเกมการเมืองของเจ้าคุณสา มันเจ้าด้วยหันไก่ ต้นไม้ตัวหนึ่ง ตาได้ปอมนั่น กิ่งอันก้องกายไว้ตั้งซ้ายหาตั้งขวาหาคืออะไรที่เลยเพียวก่อน จะไป ปอมต้นไม้ลงง่ายๆเออเนี่ยเมื่อนางจุ้มยิบกองกลางในเมืองใต้ก็ตัวนั้นอันยาเก่าอันเพียวเฮาอันพังลิบใต้อยู่วันหมดแน่ ปีนอทั้งหลาย คุณชาไข่ ม่วนมีจะได้ฮะมันเจ้าให้จากได้ปอมเบ็ด เมียนมามองกำลำซาเขาจะได้เออ คำพองซ้ำผู้ดีปอกเจอมีหมาออรังเสียงทั้งหลายคุณสาเนี่ยมันปันยื้อมาเนอะ ยื้อเยาเลียนในยื้อเฮ็ดสัง ก้นงือเออยื้อเลียนโป้ยื้อเยาลึกมันออกเมืองไรในเมียนอ่ะ เมืองได้หาสิบห้าจีเบียงเขาเลยเฮ็ดหือสิได้ลึกมันออกกูจอกกูจริงกูยอมกูยุ่ง ตึกแบบลึกแบบพร้อมๆกัน อำเจ้าว่าสิงกองเตียกที่ไหนเออแก่ละเกาไหนนี่น้ำมันไข่ไว้เออเมียวนั่น ไล่เอาเมืองอันว่านั่น มันง่ายฮะป้อมมีผู้นำลีลีหมอโอลีป้ายวนลีลี ผู้นำไต้เนี่ยมันโหลฮัดฐานมันโหลมีน้ำกัดเหมือนคุณสา คุณสาเนี่ยมาได้เป็นการเงินห้า คือตันอ่ะมาได้เป็นกองกลางห้าคือตันอ่ะ หัวหน้าจุ้มยิบกองกลางใต้มือเหลียวใน คือตันเหมือนกันปีน้องทั้งหลาย พอผู้เขียนมาก็หมักนับภาพแล้วนั่น กวนเมืองใต้ก็เฮือนเผอเฮือนมันกูหลังคาเฮือนอ่ะพี่น้องขาววนนี่แหละ มีกูเฮือนอ่ะหมักนับเนี่ย หมักเข้านำอ่ะ นับด้วยละมีหลายลูก พอผู้เขียนเขาเข้ามาแล้วเวียงหาแล้วเฮือนหายาวันยาเมืองอ่ะเขาก็ เวียนลงเฮือนลงผังมันให้แล้วหมักนับภาพแล้วนั่น เออเนี่ยนะน้ำกัดไตกับผานยามเดียว เข้าขาหันมีนั่นนะอันนี้ลองที่มัน มากองต้องเหลียงมากองเลี้ยงเขียงแล้วหมักนับเนี่ย เผาเปีย ปีดาวเขาวนได้ทุก กาปานมือเหลียวในกาปานหิมนาตี หันออกนั่นนะหิมกัน พออยู่ในน้ำก็มันเก็บขวัญในน้ำนั่นนะ กาปานหิมกันเฮ็ดขุนน่ะ ไอ้ชาวนาขึ้นเฮ็ดขุนไอ้ผู้กุงมุนซ้ำใครเฮ็ดเจ้าจอมเฮาเนี่ยเสียไม่เมืองลาตาสิ หิมกันเฮ็ดขุนน่ะ เออหิมกันมีอาณา ตายอยู่ไรเออในเมืองโคงกลาง เย่าก็เมืองเฮายามเดียวหันไปเรื่องนั้นปีนอทั้งหลาย ไตเราหิมหางหลายหิมกันหมักนับอ่ะ เฮาได้เหลือว่าเอาเมืองละเอาหมักนับพัดเอากะกูหังอ่ะ มีกูเฮือนอ่ะหมักนับในเมืองใด เอาไล่ดีสิได้อูบอกกะ การเมืองอุบเลยมันไหลในเด้ ทวนเอากะ เมืองไหลอุบเลยมันไหลอย่าสู่ว่าขอบ ว่านให้ว่ากันโตยังไปไล่เที่ยงลูกกันนะพี่น้องทั้งหลาย เอออันนี้มันเป็นจังไหน เสียนไปลอยจ้างมือยายเป็นลูกหลานสู่เจ้านั่นเนี่ยลาดเมื่อไรก็ ต่อซ่าขึ้นอยู่ห้า อารมณ์ขึ้นอยู่นี่ ป้าอบลองชื่อไหนก็มีพ่อง ปีนอทั้งหลาย เฮาอ่ำเหมือนเปื้อนแลเฮาจังไรตกลื่นเปื้อนเฮาอ่ำเปื้อนอ่ำเหมือนเปื้อนแลเฮาจังซุ่มเมืองเออเนี่ยอันนี้ดูเลยยอมรับอ่ะ ปีดอกเฮาวนได้แล จุมยิบกองกลางใต้เนี่ย เปลี่ยนจันเจ้าซึกเจ้าหาน่ะ เจ้าซึกต้นผู้ลงต้น เขามีป้ายวนจึงมีดังหูจึงหือแต่เดียวขึ้นจึงได้แต่ได้เกียรติขีวันมึง นี่ฮิกนี่หาเน่ แก่ไอ้สำนี้ก้นเมืองเฮ จำน้ำมันเปียฮะจีเนี่ย มังก็ก็มังเจ้าเจ้าเนี่ยปีจึงนั่นนะ ตาเดเอาขึ้นจึงได้ตาเดเอาขึ้นเพียนยินอันว่าอะไรห้อมใครขุนงือ ขุนเอินเออขุนเนฮิกเนหัน ขุนลมพงลมผูในห้องใคร เฮาใครขุนนั้นลักเหลี่ยมอ่ะ อันเลียดเซียว ขุนนั้นหมอกว้างไก่นอกเมืองสิแล กับสิบไตกับสิบนอกเมือง ตาไต้ดีเครื่องเกียรติขีกูจื้อกูลองเฮาใครขุนจังนั้นนะ ก็เลยซื้อนายุนะเอ๊ะเป็นเจ้าหาแล้วเป็นเจ้าซื้อก็อยู่บ้านในเมื่อปันเลย โยก็ตายโยก็หายหลาย อ่ำเลียดอ่ำเซียวอ่ำคึงปองอ่ำตั้นเหยียนสู่ผู้เขียนลึ่งสุดมาก็ อ่ำปีนกว่าไร ปีดอคาเดียหันว่าหนึ่งปากเก้าสิบสามจึงเมืองในกัมผาลูกกุนม้วนยามเดียวเนี่ยเพื่อเอากุ้นเลียดขึ้นมายิบเพื่อเอากุ้นงือขึ้นมายิบ เพื่อนเอาก้นซื่อก้นโยขึ้นมายิบกันอะไรเพื่อนเอาก้นหมอก้าหมอขายหมอลิงหมอเหล่หมอเลียดอะปกป้องหนังเหือคือบนขึ้นเยอะ แต่เขาว่าเนี่ยอายุไหน ซื่อน่ะเป็นก้นเลีย วันป่วนวันเหลือนป่วนเหลือนลีนะมันลื่นสุดมากกว่าได้เท่าตายกันนั่นเว้ยมันวันหูเฮาเฮากว่าตั้งนานเลย ลูป้ากันขึ้นอย่าลูเอาขึ้นจริงได้อะลูเอาก้นเลียดอะ ลูเอาก้นมีด่างหู ปีดอกทั้งหลาย เฮาใครผู้นำเจ้งหือค่ะ ลักเหลี่ยมเออเลียดเซียว หมอเล่นเกมการเมืองหมอกับสิบนอกเมืองหมอหากองกลางเสด็จนะมาจอยกินคือเจ้าเก่า เมืองเจ้าเก่าอันนั้นเนี่ยเขาได้รอดเลย เออพอที่ก็ยุยอง เจ้าสิกต้นผู้หลงต้นว่าแก่หลีจังนั้นจังไหนการนั่นกุ้ยเต้ มือว่าก็หันมือในก็ตรงนั้นมือผู้ก็เหมือนกันก็มีลองแหลกลาย เปลี่ยนกัวในใครเรียกลายฮะป้อมเรียกลายก็เจ้าเก่าก็เหมือนเก่า ป้อเรียกลายก็จังขึ้นอย่าเออ ถ้าหันทิ้งส่วนตัว เพราะว่าซึกใต้ในนำหนัก เสียไม่เมื่อเน่นจี้ว่าจุ่มเด้อ กำเลยพิษใจกัน ปีนอกทั้งหลาย แต่แหละเมืองไทยยิบเมืองในเปิ้นเอาคนเลียดยิบอ่ะ เมืองเขยิบเมืองในเปิ้นเอาคนนั้นหมอวนการไกล รัสเซียอเมริกันญี่ปุ่นเกาหลีปีดาวเขาเลยคนเลียดอะไรอ่ะ หัวหน้าจึงมีความกลางใต้เนี่ยไหวปุ่งจามตัวเก่าเป็นเจ้าผ้าลงไว้ก็รู้ จีใจน่ะพังหางมัน เออ บ่เฮ็ดออกก้าออกข้าหังอ่ะมีลองขึ้นอย่างอีสังอ่ำเจ็ดขีจื้อคือเจ้าเก่าเลยอ่ำเอาขึ้นจริงได้เลยบ่ไหน มันเปิงกันต่างๆจุ่มจึงอยู่วะ ปีดอกทั้งหลาย อันนี้คือละจริงนะ โลหัดฐานโลเตียกเลี้ยงเขียนเป็นอีสัง อุ้ยหลีเป็นเผอ การเกาหลีเฮ็ดมีเหลานอกเมืองว่าจึงหือนี่ลงเหมือนคุณสาเออ กำเหมือนที่ห้องเอาคุณสาสอง อันอำลีคุณสามันมีอ่ะ อันลีลีคุณสาก็มีนำกวนก็เดินให้มันลีกูเจกูลองมันเป็นไร หายหายพิษพิษถูกถูกลีลีมีมาซ้ำกัน เผอซ้ำ ข้าใจสิได้เอาขึ้นเมืองใต้เอาขึ้นจึงใต้ปันเท่าไหร่เนี่ยเฮาหลดด้วยดีนั่น ปีนอทั้งหลาย เสียนไปลอยจ้างเมืองใหญ่ลูกหลานสู่เจ้าย้อนตรงตักปีนอเข้าข้างนั่นในเอาไว้ กาไน เหมือสูงครับ